จำได้ไหมว่าเจอกับจูยอนยังไงคือว่าไอ้อยู่ดีๆก็พูดเรื่องรักแรกคุณอาจจะงงๆอะนะผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะอยากรู้ไปทําไมแต่ผมไม่อยากใช้เวลามีค่าหรือฟื้นความจําไปกับคุณแน่ใจเหรอครับที่ว่าจูยอนเป็นรักแรกแน่ใจเหรอครับ ไม่กดกริย่ยโอ้ยแค่เข้ามาเฉยๆเลยก็ได้นะท่ฉนเทิรนจะไม่คถึกทีนี่วคุณก,นคนก็เป็นคุณก็เป็นรักกูไร่แบบ 太了，咱不带回去。